กราบสวัสดีท่านผู้ชม ที่รักทุกท่านด้วยฮะอยู่ผมกันอีกเดี๋ยว Fishing ไม่ใช่ ต้องพูดว่าอยู่ผมโนหนึ่งโอ้โถเพี้ยนเพิ่มไปแล้ว อยู่กับเกม Fishing Gods ก็คลิปที่แล้วเราไปตะลุย Alien Hunter ใช่ปะเรียกว่าโอ้ยโคตรเดือด โคตรเดือดอ่ะบอกเลยว่าโอ้โหอย่างนั้นน่ะ หวานเจี๊ยบอ่ะ มาคราวนี้มารุย Fishing Gods กันบ้าง โอ้ผมสามารถแบบปรับได้แบบชิลๆเลย มาใส่ไปเลย
The fortunes favor you, lucky one.
ชี้เนี่ย มังกร ไอ้หนุ่ม คือถ้า โอ้โห คือปกติอะ พอมังกรจะโผล่อะ ก็คือเล่นกูอ้วกแล้วอะ คือวันไหนไม่มาก็คือเจ๊ไม่มาเลย
Dragon King Treasure.
เจ๊แบบนิ่งเลย วันไหนจะมาก็อะ อย่างนี้ จะไปเร็วๆนะ โอเคอีกสักตัวปะล่ะ
The fortunes favor you, lucky one.
เฮ้ย เราอีกสักตัวปะล่ะ What the fuck ว้าว เราอีกสักตัวปะล่ะ ก็ได้ งงมากงงมากโอ้โหของกำลังมาว่ะโอ้โห บอกเลยว่าของกำลังมาจริงๆดูดิ อะไรมันจะฟูขนาดนี้วะ
You win. I'll come.
ไม่ธรรมดาว่ะ ไม่มีใครหยุดได้อะ ไม่มีใครหยุดผมได้จังหวะเนี้ย
Dragon King Treasure.
โอ้โห ดูดิยังเอาอ่ะ ยังเอาอ่ะจริง ลงห้าเลยจังหวะเนี้ย โอ้โห มีใครแบบเทพกว่านี้ไหมครับ อีกตัวไหม โคตรฟูอะไรกันครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อว่ามันเป็นไปแล้ว โอเคฮะดูทรงคือตอนเนี้ย มันแบบหมดยกไปแล้วหมดความฟู หมดความฟูออปชั่นไปแล้วโอเค อ่ะ เดี๋ยวเรา สลายโตกันที่ เลขแบบเท่ๆนะ โอ้โห 2 7 3 4โอ้ โหนะมาก็สำหรับคลิปนี้จบกันไปที่45555นะครับผม โอ้โหได้เยอะนะผมบอกเลยว่าเยอะคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วย เฮ้ยผมลืมปิดเสียง เชื่อของดีด้วย ไม่ ช่วงท้ายอีกไม่เป็นไรเนาะ ไม่รู้เหมือนกันต้องขอโทษด้วยแล้วกันถ้าเสียงมันแบบไอ้นี่ไปนะ โทษทีลืม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.